ครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้ารายการศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีเวลาเดิมครับบ่าย2โมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทย 7 สี นัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาทิตย์ส่งท้ายปีนะครับ คู่มวย 4 คู่ในรายการวันอาทิตย์นี้ถือว่าน่าชมน่าดูมากๆนะครับ ก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่มวยอัปเดตล่าสุด หรือว่าถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้สมาชิกอีกรอบแล้วกันนะครับ คู่แรกประจำรายการครับเป็นมวยแก้มือล้างตานะครับซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ครับพบกับเจ้าแสนศึกสอราชภูมิครับพิกัด 102 ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่2เนี่ยเป็นเจ้ายอดกุมารรถสวยจ่าเจตพบกับน็อตใหม่วออุรชาครับพิกัด 106 ปอนด์ส่วนคู่รองคู่เอกครับเวนอมลักกี้บันเทิง พบกับเจ้าแสนวริศเบนซ์พระราม2ครับพิกัด 126 ปอนด์คู่เอกประจำรายการครับเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์พบกับเจ้าไซเบอร์สอเทียนโพครับไซเบอร์หรือว่าเจ้าลุงกิจบอลุงโลดนะครับตัวเดียวกันนะครับพิกัด 144 ปอนด์นะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์มวยล่วงหน้ากันเลยนะครับคู่แรกประจำรายการศึกมวยไทย7สีครับซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ครับพบกับเจ้าแสนศึกสอราชภูมิพิกัด 102 ปอนด์ฝ่ายแดงเนี่ยเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์จากนครศรีซ้อมอยู่ที่สอศรีสวัสดิ์นะครับที่ใต้นะครับแล้วก็ขึ้นมาเจ็บตัวทำน้ำหนักที่ค่าย PK นะครับก็ต้องดูว่าใกล้วันชกน้องเขาจะมาซ้อม PK หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูข้อมูลอัปเดตอีกทีแล้วกัน 16 ปีครับ165 เซนติเมตรครับเป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดจากทางใต้ต่อยที่ใต้เนี่ยชนะมาตลอดนะเป็นมวยที่ประเภทแข้งดีซ้ายดีฝีมือดีแต่ว่าวงในไม่เท่าไหร่นะตัวเนี้ยประเภทนอกล้วนๆครับวงในนี่ถือว่าไม่เท่าไหร่ ชนะจอมแก่นสอเดชพันธ์ที่อ้อมน้อยครับแพ้แสนศึกสอราชภูมิที่อ้อมน้อยคู่ชกในวันนี้นะครับ22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกเนี่ยเป็นเจ้าแสนศึกสอราชภูมิครับหรือว่าสู้ศึกสิทธิ์บอลสยามลูกชาวนาค้าข้าวจากมหาสารคามซ้อมอยู่ที่สอราชภูมิครับ14 ปีนะครับ167 เซนติเมตรครับพื้นเพก็เป็นมวยประเภทมวยขวาเข่าครบเครื่องครับ 14-15 ปีนะก็เป็นมวยประเภทบู๊ดุดันนะขยันออกขยันทำ 4-5 ไฟหลังนี่ชนะรวดเลยนะครับชนะยก 3 ผักบุ้งเพชร7เพชรที่ช่อง7สีชนะนิวเคลียร์สอสุพัฒโทที่อ้อมน้อยล่าสุดชนะคู่ชกในวันนี้มาครับซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ที่อ้อมน้อย 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาล่าสุดพลิกไปมาสนุกมากๆ 88 ตลบเลยก็ว่าได้นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยผมอยู่ฝั่งเจ้าซูเปอร์เอ็กซ์ ส.ศรีสวัสดิ์นะ ผมดูว่าฝีมือความเป็นมวยดีซ้ายเนียนครับ จังหวะวงนอกแข้งซ้ายศอกซ้ายจัดจ้านมากๆ ต้นๆเนี่ยขึ้นมาวันนั้นราคาบรรยากาศเนี่ยเจ้าแสนศึกเนี่ยเป็นต่อประมาณสัก 3-2 นะครับ ปล่อยตัวยกแรกก็ไหลไปประมาณสัก 3-2 5-3 อยู่อย่างเงี้ย ช่วงประมาณยก 3 ครับ ยก 3 เนี่ยเป็นยกที่เจ้า ซูเปอร์เอ็กซ์ครับ ดักออกแข้งเน้นๆ แล้วก็มีจังหวะได้ศอกเมานะครับ แล้วก็ราคากลับมาเบียดเสมอไหลข้ามมาอยู่ที่ทางด้านเจ้าซูเปอร์เอ็กซ์ครับ ช่วงประมาณยก 4 เนี่ยถือว่าเตะทั้งยกเลยก็ว่าได้ต้นๆนะครับ แต่ว่าช่วงปลายยกกลางยกปลายยกเนี่ยตัวบนเนี่ยปล่อยให้เจ้า แสนศึกเนี่ยล็อกในแล้วก็ตีแบบน่าเกลียดอ่ะ คือเอาง่ายๆวงในในวันนั้นเนี่ยปล่อยตีแบบน่าเกลียดโอ้เสียงโห่เสียงบรรยากาศวันนั้นเซียนมวยเนี่ยถือว่าตะโกนส่งตัวบนเนี่ยถือว่าอย่างเดียวอะ ปล่อยตัวยก5เนี่ยประมาณสัก 10 15 1วันนั้นก็โอ้โห ซูเปอร์เอ็กก็ยุบครับยุบช่วงปลายยก4อ่ะวันนั้นเนี่ยโดนปล่อยตีจนยุบอ่ะปล่อยแบบปล่อยเอาตายอ่ะก็ถือว่าวันนั้นก็แพ้เข่าแพ้สภาพร่างกายนะครับถามว่าอาวุธดีไหมอาวุธดีมากทรงมวยดีฝีมือดีใช้ได้น่าติดตามครับแต่ว่าการยืนระยะแรงปลายวันนั้นต้านเข่าไม่อยู่เพราะว่าซูเปอร์เอ็กของเดิมๆเขาเป็นมวยที่ไม่ค่อยชอบเข่าอยู่แล้ว ก็ต้องดูว่าวันนี้ตัวบนจะปล่อยตีหรือเปล่าตั้งโต้อยู่ไหมวันนี้ถ้าแก้ทางเข่ามาดีๆเนี่ยซูเปอร์เอ็กตัวนี้ฝีมือความเป็นมวยดีมากเพราะว่าน้องเขาจะมีศอกคอยบวกคอยงัดคอยสวนก็อยู่ที่ว่าวันนี้ ขยันออกขยันทำมาต่อยช่องเจ็ดสีไฟแรกจะตื่นบรรยากาศตื่นเวทีหรือเปล่าแสนศึกเนี่ยเขามาต่อยไว้แล้วนะครับ1ไฟวันนั้นก็มากดน็อกเจ้าผักบุ้งไว้ คู่นี้ก็ต้นกับปลายนอกกับในครับต้นซูเปอร์เอ็กดีกว่าส่วนเบียดเสียสีมากยกก็ต้องดูว่าแสนศึกจะบดอยู่หรือเปล่า เหมือนเดิมครับอาถรรพ์มุมน้ำเงินเนี่ยยังไม่มีใครล้างอาถรรพ์ได้นะช่องเจ็ดสีคู่แรกเนี่ยมุมน้ำเงินเนี่ยชนะตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เสมอโอ้โหดูว่า หน้าผ่านซะด้วยซ้ำคือต่อยเมาไปเมามาเลยอ่ะคู่แรกเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเจ้าสไนเปอร์ เป็นต่อเขาไปหลายหนึ่งมากๆแต่ว่า 4-5 เนี่ยออกมารับแบบไม่ออกอาวุธเลย คู่นี้ต้นๆซูเปอร์เอ็กดีกว่านะแต่ผมก็ยังมองไปที่เจ้าแสนศึกสอราชภูมิมุมน้ำเงินนะ ดูว่าวงในดูได้เปรียบครับวันนี้ก็ขยันออกขยันทำผมคิดว่า เกมเข่าวงในนี่แหละแล้วก็แรงปลายครับเพราะว่าซูเปอร์เอ็กเนี่ยน้องเขาเป็นมวยที่ไม่ชอบในต่อยมวยมา20กว่าไฟต์วงนอกดีจัดจ้านครับก็เบื้องต้นยังชอบที่เจ้าแสนศึกน่าจะย้ำแค้นเอาชนะซูเปอร์เอ็กซ์สอศรีสวัสดิ์ได้นะครับ คู่ต่อมาครับเป็นเจ้ายอดกุมารรถสวยจ่าเจตพบกับเจ้าน็อตใหม่วรชาครับพิกัด106ปอนด์ถือว่าเก่งเล็กเก่งใหญ่นะ ยอดกุมารในดีจีแชมป์105ปอนด์ของเวทีมวยช่อง7สีนะครับมวยอุบลราชธานีซ้อมอยู่กับจ่าเจต23ปี160เซนติเมตร เก๋าเกมครับต่อยมานานแล้วแต่ได้ต้นๆมีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดวงในมีลูกขวางแต่ว่าจะช้าหน่อยนะช้าแต่ว่าหนักแรงนะครับตัวนี้ ชนะยก 3 เจ้าเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราที่ราชดำเนิน ชนะยอดกันช้านครศรีที่ช่อง 7 ล่าสุดชนะคะแนนเจ้าเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้ที่ช่อง 7 สีชิงแชมป์105 ปอนด์นะครับ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกน็อตใหม่วรชาครับตัวนี้ก็ดีจีแชมป์102 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง 7 สี ไฟต์นี้เนี่ยมาต่อย 106 เลย โอ้โห เหลือเชื่อเหมือนกันนะ น็อตใหม่ครับ น็อตใหม่วรชา หรือว่าเลเด็กมาร์เก็ต JP Power ตัวเดียวกันจากสระแก้วซ้อมอยู่กับทีมงานวรชา 17 ปีครับ 170 เซนติเมตรเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือสายพิ้วครับ จุกจิกจุกจาก แต่ว่าเวทเล็กนะครับ แพ้มนพระรามสิทธิ์เพชรรุกัน แล้วก็มาชนะมนพระรามสิทธิ์เพชรรุกันไฟชิงแชมป์102 ปอนด์ล่าสุดชนะชิคละเพชรยินดีคาเดมี่วันนั้นต่อน้ำหนักให้ชิคละ2 ปอนด์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะต่อยประมาณสัก100 102 กับ 104 หรือเปล่า ก็คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน็อตใหม่วันนี้ปล่อยมาต่อย 106 เลยอ่ะก็ต้องดูว่าเวทปะทะจะเป็นยังไงเสียเปรียบหรือเปล่า ความไวเนี่ยน็อตใหม่เนี่ยไวกว่าเห็นนะน็อตใหม่ในฝีมือความเป็นมวยจุกจิกชกยากไวกว่าเห็น แต่ว่าโดนต่อโดนทีต่อทีมวยมันคนละเวทกันนะคู่นี้จะว่าน็อตใหม่ปล่อยขึ้นมาเด็กโตขึ้นมันก็ไวเกินอ่ะ ก่อนหน้าน้องเขาต่อยแค่102เองนะ ไฟที่ต่อยกับเจ้ามนพระรามเนี่ยต่อย102ทั้งนั้นเลย ล่าสุดต่อยกับเจ้าชิคาระเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดไม่เกิน104 103 104อ่ะวันนั้นมีการต่อน้ำหนักกัน2ปอนด์ด้วย วันนี้มาต่อยกลางวัน106โอ้โหถือว่าเวทใหญ่ ส่วนยอดกุมารก็สบายแหละ เพราะว่าปกติก็ต่อย104 105 106ก็ถือว่าเป็นเวทสบาย จะต่อย105ก็ไม่ได้เพราะว่ายอดกุมารเขาเป็นแชมป์อยู่ คู่นี้ผมชอบที่ยอดกุมารนะ อยู่ที่ตั๋วอยู่ที่เสืออย่างเดียวช่วงหลังมวยจ่าเจเนี่ยแพงๆเนี่ยอันตรายต้องออกตัวขยับขยายแล้วกัน ต้นๆความเป็นมวยเชิงชกน็อตใหม่ดูไวดูจัดจ้าน แต่ว่าเวลาโดนอ่ะทีต่อทีโดนต่อทีทีต่อทีโดนต่อโดนอ่ะโดนแล้วกระเด็นกระดอนได้นะ เพราะว่าเวทน้ำหนักมันคนละเวทกันคู่นี้ชอบไปที่ยอดกุมารครับ คู่รองคู่เอกครับเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับเจ้าแสนวลิตเบนซ์พระราม2พิกัด126 ปอนด์คู่นี้ประเภทฝีมือจุกจิกทั้งคู่เลย เวนอมลักกี้บันเทิงหรือว่าประตักมงคลปากบางค้าข้าวจากสงขลาซ้อมเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัด 20 ปีครับ 170 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือ ตั้งรับจับทางประเภทข้างเชือกมีลูกเตะก้านคอดีนะตัวเนี้ยจังหวะเป็นรองเป็นรองเนี่ยมีลูกเตะก้านคอพลิกชนะมาหลายไฟต์ละ ชนะยก 3 เจ้าเพชรลุ่งแสนวีวินยิมที่ช่อง 7 แพ้พรวิเศษสอโชคมีชัยที่ช่อง 7 สีล่าสุดไปต่อยศึกมาตุภูมิครับชนะก้องโนวาบางแสนไฟขับ หรือว่าเจ้าก้องภพวอสุขสันต์นั่นแหละครับ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกแสนวลิตเบนซ์พระราม 2 พอหอมกลิ่นแสนเอกหนุ่มบางกะดีตัวเดียวกันจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์ที่สอประสบโชค 21 ปีครับ 170 เซนติเมตรนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนอกได้ในดีครับ จุกจิกยกยาก แต่ว่าช่วงนี้จุดสลบเยอะไปหน่อยครับแสนวลิตน่าจะโดนเส้นอะเวลาโดนอาวุธโดนขาโดนหมัดโดนศอกชักตลอดเลย โดนเป็นชักโดนเป็นลงเลยช่วงนี้ แต่ถ้าไฟไหนมาสู้เนี่ยโอ้โหถือว่าหาตัวจับยาก เพราะว่าเป็นน้องเขาเป็นมวยที่อาวุธดีอ่ะคือจุดเสียอย่างเดียวก็คือเรื่องเขาเรียกว่า จะว่าทาสมวยก็ไม่เชิงนะเพราะว่าน้องเขาเป็นมวยที่โดนเวลาโดนนี่ออกเขาเรียกว่าชักตาค้างเลยบางครั้งบางทีอ่ะ แพ้นอกยก3จอร์จพระเบรกคอมแพคที่ราชดำเนินชนะนอกยก5เจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนั้นแฟนมวยก็น่าจะจำกันได้นะก็มวยเนี่ย เจ้าเด่นพยัคฆ์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้นับ8ก่อนไปถึงประมาณสัก40 51แล้วก็ มาโดนหมัดต่อยท้องต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าช่วงยก5เนี่ยวันนั้นก็โอ้โหอัดฉีดหลายแสนอยู่เพราะว่ามวยเป็นรอง50 61อ่ะหมด4ยก แล้วก็ล่าสุดมาแพ้นอกยก4เจ้าราชเดชเทียนมวยไทยที่ราชดำเนิน16พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้ถ้าพูดถึงการผ่านมวยกระดูกมวยชื่อชั้นเบอร์มวยเนี่ยดูกันลึกๆเนี่ยแสนวลิตดีกว่าเจ้าเวนอมนะเพราะว่าเวนอมเนี่ยเพิ่งสดขึ้นมาจะว่าสดก็ไม่เชิงหรอกช่วงหลังก็ลุ่มๆดอนๆเหมือนกัน ช่วงนี้ก็คนจัด ฝีมือ มวยฝีมือมวยคู่ขี้มวยสูสีเนี่ยถือว่ากินคนจัดยากนะส่วนมากในสูสีคู่ขี้เนี่ยเจ้าถิ่นกินตลอดนะครับ ฝีมือเจอฝีมือจุกจิกด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่ายังชอบไปที่เจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงผมดูว่าแสนวลิตเนี่ยฝีมือดีอยู่แต่เราไม่รู้ว่าจะหงายท้องเวลาไหนอ่ะช่วงหลังนี่โดนไม่ได้จุดสลบเยอะไปหน่อยครับก็ยังชอบไปที่เจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับ ส่วนคู่รูเอกประจำรายการครับคู่นี้ก็ต่างศึกต่างสายอเล็กจิตเมืองนนท์พบกับเจ้าไซเบอร์สอเทียนโพหรือว่าลุงกิจบอลุ่งโลดนะครับฝ่ายน้ำเงินพิกัด144ปอนด์อเล็กจิตเมืองนนท์ครับมวยอิตาลีครับซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ครับ23ปี180เซนติเมตรสูงยาวเลยพื้นเพก็เป็นมวยขวาประเภทเปิดเกมสาดแข้งขวางค้ำเดินเสียบเดินแทงเล่นฝีมือได้เข่าในก็เหนียวครับ เสมอเพชรภูไทยอบจนครพนมที่ช่อง7สีวันนั้นก็ดูว่าน่าชนะนะขนาดผมเล่นเพชรภูไทยนะแล้วก็มาแพ้เป็นต่อ SB กันศาสตร์ที่สุราษฎร์ล่าสุดชนะก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือที่ช่อง7สี16พฤศจิกายนที่ผ่านมาก้องศึกวันนั้นก็มาเขาเรียกว่าเพิ่งกลับมาครับดูสภาพร่างกายอืดๆครับวันนั้นก็ไล่ไม่จน คู่ชกครับไซเบอร์สอเทียนโพหรือว่าลุงกิจบอลุงโลดไฟเตอร์มวยไทยตัวเดียวกันจากละนองครับช่วงนี้มาอยู่กับทีมงานสอเดชะพันธ์ได้ประมาณ 2-3 ไฟแล้วนะครับก็มาเก็บตัวที่ค่ายสอเดชะพันธ์แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าไซเบอร์สอเทียนโพหรือว่าสอเดชะพันธ์นั่นแหละครับ23ปี170เซนติเมตรเป็นประเภทมวยซ้ายนะเชิงชกจุกจิกชกยากศอกคมอันตรายมีลูกเตะก้านคอดีมีลูกขวางหน้าด้วย แพ้นอกยก2เพชรภูไทยสอธนบวรครับวันนั้นต่อยที่ RWS นะครับชิงแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนิน140ปอนด์ ชนะก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับศึกมาตุภูมินะครับล่าสุดชนะคะแนนเจ้าก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งครับที่จังหวัดสุราษฎร์ก็ศึกรวมพลคนสมุยครับ30 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยก็ลึกๆแล้วไซเบอร์หรือว่าเจ้าลุงกิจน่าจะดีกว่านะลุงกิจต่อยมา100กว่าแล้วนะ ลุงกิจตัวนี้ก็ต่อยมานานครับสมัยก่อนก็ต่อยอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีต่อย เกียรติเพชรบ้างช่วงหลังก็ไปต่อย RWS ซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนเจ้าอเล็กจิตเมืองนนท์เนี่ยอาจจะคุ้นชินบรรยากาศช่องเจ็ดสีมากกว่า เพราะว่าช่วงหลังๆนี้ก็ซอยเอก็เอามวยมาเสนอเกียรติเพชรค่อนข้างบ่อย ต่อยช่องเจ็ดสีเนี่ยหลายคนมากนะ หลักๆ ก็พวกอเล็กนี่แหละ ช่วงหลังก็สภาพร่างกายดีครับ ความเป็นมวยเชิงชกฝีมือเนี่ยผมดูว่าเป็นรองเจ้าไซเบอร์นะ ไฟต์ล่าสุดเจ้าไซเบอร์หรือว่าเจ้าลุงกิจเนี่ยยังดูท้วมๆอยู่เลยนะ หน้าทงหน้าท้องนี่ถือว่ายังย้วยๆอยู่เลย ก็เพราะว่าน้องเขาปล่อยเวทน้ำหนักต่อย ไฟต์ล่าสุดก่อนหน้าเขาต่อย 140 ไฟต์นี้ต่อย 144 อเล็กล่าสุดต่อย 145 ก่อนหน้าต่อย 143 144 เนี่ยน่าจะเป็นเวทใหญ่เวทสำหรับเจ้าอเล็กนะครับ เพราะว่าเจ้าไซเบอร์หรือว่าเจ้าลุงกิจเนี่ยปล่อยๆเต็มที่น่าจะไม่เกิน100ไม่น่าจะเกิน 70 กิโลอ่ะ ส่วนเจ้าอเล็กเนี่ยเต็มที่เนี่ยไฟต์ล่าสุดที่ต่อยช่องเจ็ดสีที่ให้สัมภาษณ์ไว้ 74 กิโลนะใหญ่กว่ากัน 4 กิโลเลย คู่นี้ความไวเนี่ยเป็นรองเจ้าไซเบอร์หรือว่าเจ้าลุงกิจนะ แต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายเบียดเสียดสีก็ต้องดูว่าวันนี้จะยุบจะแผ่วหรือเปล่า เพราะว่านานๆมาต่อยกลางวันทีครับ ส่วนตัวยังชอบไปที่สภาพร่างกายของเจ้าอเล็กจิตเมืองนนท์ครับจะชนะไซเบอร์สอเทียนโพหรือว่าเจ้าลุงกิจนะครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปนักมวยชอบ 4 คู่ในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ คู่แรกชอบที่แสนศึกสอราชภูมิจะย้ำแค้นเอาชนะสุภเอกสอศรีสวัสดิ์นะครับ คู่ที่ 2 ชอบยอดกุมารรถสวยจ่าเจตคู่ 3 ชอบเวนอมลักกี้บันเทิง คู่เอกประจำรายการชอบอเล็กจิตเมืองนนท์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ